โอเคตอบได้เลยจ้า
จ้ะ
อ่ะ
จะมาไปก่อน
วันนี้ค่ะงานเนี้ยเหมือน
งานดี
แถลงข่าว
งานของแม่ชม เลย
ELLE Fashion Week
ใช่
พร้อมแค่ไหนคะ
ก็จริงๆก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะก็พร้อมค่ะตอนนี้ก็ เชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลังก็น่าจะตื่นเต้นกันมากๆค่ะเพราะว่าก็ห่างหายกันไปนานคิดถึงค่ะ
ต้องมีความว้าวความอะไรเนาะแม่
ก็ต้องมีความว้าวค่ะก็อย่างที่ หลายๆผู้บริหารทั้งหลายหลายๆท่านนะคะขึ้นไปกล่าวบนเวทีเมื่อกี้เนี่ยค่ะก็เราได้ แลนด์มาร์คใหม่นะคะเป็นสถานที่จัดงานใหม่นะคะแล้วก็ได้ แบรนด์โทนี่หวานนะคะซึ่งเป็น couturier เป็น atelier แบบ จากปารีสนะคะแล้วก็บินตรงมาโชว์เปิดให้กับเราก็ถือว่าพิเศษมากๆค่ะแล้วก็ยังมี แบรนด์เก่าๆที่เรารู้จักกันดีแล้วก็ยังมีแบรนด์น้องใหม่ที่จะมาเป็นสีสันแล้วก็จะมา เรียกว่าแจ้งเกิด
อ๋อ
ที่ ELLE Fashion Week ค่ะ
อะไรใหม่ๆก็จะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเปิดเวทีให้กับแบรนด์น้องใหม่
อ่ะ
ใช่ใช่ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่ชมก็แบบว่าค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะว่าก็
หลายๆแบรนด์ยังไงบ้าง
หลายๆคนก็อาจชมเองก็เหมือนก็ด้วยความที่เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แอบเห็นงานของน้องๆมาบ้างแล้วถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่เคยไปโชว์หรือว่าไปเดบิวต์ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะบางคนเราก็แอบแบบว่าเคยแบบแอบสนับสนุนเงียบๆอะไรเงี้ยค่ะก็วันนี้เห็นว่าเราจะได้มา ร่วมงานกันอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจ
สำหรับชุดที่วันนี้มาโชว์เรียกว่าน้องก็เป็นแบบน้ำจิ้มนิดนึงแล้วว่า
ใช่ค่ะใช่
เอกลักษณ์เขาก็ชัดเจนกับทุกแบรนด์
ใช่ค่ะก็จริงๆก็หลายหลายคนก็มี DNA ของแบรนด์มีเอกลักษณ์อะไรเงี้ยที่น่าสนใจอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นมุมมองของแบบเด็กใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็น่าติดตาม
ค่ะอ่ะพี่ชมฝากถึง ELLE Fashion Week ที่กำลังจะเกิด
ค่ะ
แบรนด์ใหม่
ขึ้นค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ ELLE Fashion Week นะคะก็เชื่อว่า สายรักแฟชั่นหลายๆคนก็น่าจะคิดถึงนะคะแล้วก็คิดถึงบรรยากาศแบบหน้าเต็นท์บรรยากาศในเต็นท์อะไรเงี้ยค่ะตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะที่ไอคอนสยามยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย ถ้าไม่ได้ มาเห็นที่นี่ได้ด้วยตัวเองนะคะก็เอาเป็นว่าฝากติดตามผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆนะคะผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ นั่นแหละค่ะติดตามด้วยตั้งแต่วันที่9ถึง12ตุลาคมค่ะ
ถามเรื่อง
ดราม่าค่ะ
ดราม่า
ช่วยนำ
เรื่องช่วยน้ำท่วมที่มีคนมาแซะใน
อ๋อ อ๋อโอเค
คนมาแซะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
จ้าแซวว่าอะไรจ๊ะ
มีคนมาคอมเมนต์แซะ
คอมเมนต์แซะพอจะ
อ๋อจ้ะ
ไถ่เจอบ้างไหมคะคอมเมนต์นี้
แม่ได้เห็นไหมคะ
คือคิดว่าน่าจะต้องมีอะไรแต่ว่ามันเหมือนคอมเมนต์มันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรา รู้ตัวช้าไปหน่อยก็ไม่อยู่แล้ว
แต่พี่บุ๋มก็เลย
<laughs> แต่คิดว่าน่าจะมีอะไรแหละน่าเพราะ
บุ๋มก็ออกโรงปกป้องสุดสุดตัวเลยพี่บุ๋มตอนนี้
ค่ะค่ะค่ะ
พอจะทราบไหมคะเรื่องเนี้ยว่าแบบอยู่ดีก็มีคนมาแซะเราในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ย
เอาจริงๆอะคือเห็นจากข่าวก่อน
อ่า
แล้วก็เอ๊ะเข้าไปดูว่าเอ๊ะรูปนี้มันมีอะไรแต่รู้สึกว่าคอมเมนต์น่าจะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ทันได้อ่าน ค่ะ
พอ รู้สึกไงบ้างล่ะคะชมพอเห็นแบบเนี้ยพอเห็นแบบเนี้ย พอเห็นคน
อ๋อ
เหมือนคนมาจับตามองเราว่าเราช่วย
คิดแบบเนี้ย เออ
ค่ะ
ไหมเราอะไรยังไงแบบว่าเรา action ไหมอะไรเงี้ยค่ะแม่ชม
หรอเขาจับผิดเราเหรอคะ
เออเหมือนจับผิดเลย
ในคอมเมนต์เป็นแบบจับผิดยังไงคะ
ตั้งแต่เชิงแบบว่า
แบบชาวเชียงราย
เราใช้ชีวิตอยู่
เชียงรายแบบอดอยู่ไม่ต้องมาแบบแต่งตัว
อ๋อ อ๋อ แต่งตัว
ประมาณนั้น นั่นแหละ ประมาณนั้นก็แบบแซะนิดนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
<laughs> อ๋อค่ะ ค่ะ
ใช่
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรคือมันไม่ได้อ่านด้วยแหละแล้วก็ จริงๆ มันก็โดนแซะได้ทุกวันอยู่แล้วเนาะคนเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่มีอะไรจะพูดเลยอะ
อืมมัน บั่นทอน
no comment
มันบั่นทอนจิตใจไหมว่าเฮ้ยเราตั้งใจที่จะช่วยจริงๆแล้วแบบยังมีคนจำพวกนี้
อ๋อไม่ได้ อ๋อไม่ได้บั่นทอน ไม่ได้บั่นทอน
อืม
แล้วก็คิดว่าช่วยก็ส่วนช่วยก็ไม่ได้ ไม่รู้ไม่มีอะไรจะพูด
มัน ส่วนใหญ่
<laughs> no comment
เออไม่ออกหน้า
คือเอาจริงๆนะไม่ใช่ว่าไม่ได้ออกนะคือไม่ได้บอกพี่บุ๋มว่าเอ้ยไม่ต้องไม่ขอไม่ประสงค์ออกนามไม่ได้คือไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแค่ ไม่ได้พูดอะไร
อ่า
ก็คือแค่แบบ เหมือนตอนแรกก็ทักแกไป ว่า มีอะไรขาดเหลือไหมอะไรเงี้ยคือเราก็แบบ เอาเท่าที่เราทำได้อะไรเงี้ยเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าจริงๆก็ไม่ใช่แค่พี่บุ๋มแล้วยังมีอีกหลายๆท่านอะไรเงี้ยนะที่เป็นวงการมันเป็นพี่ๆในวงการบันเทิงหรือว่า จริงๆยังมีคนธรรมดาที่เป็นคนท้องที่ท้องถิ่นที่เขาเหมือนช่วยแบบใน community ของเขาเลยคือมันมีเยอะมากที่เราแบบว่า เราไม่ได้เห็นเขาอ่ะ ก็ทักแกไปแล้วก็บอกว่าเผื่อว่าเรามีอะไรได้บ้างก็พอคุยกันก็คิดว่าเอาจริงๆนะเรื่องของสตังค์น่าจะเหมาะ
อืมที่สุด
ที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละวันที่ออกไปมันมีค่าใช้จ่าย
อืม
ทั้งในเรื่องของน้ำมันรถน้ำมันเรือหรือว่าแม้แต่เรืออะไรเงี้ยก็ที่แบบใช้กันพังกันไปเป็นลำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเท่าที่เราทำได้ ก็คงเป็นตรงนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าจะพูดถ้าจะบอกว่าเป็นของเป็นข้าวของหรือเป็นอะไรเงี้ย เอาจริงๆก็คือ ทางมูลนิธิก็รู้อยู่แล้วว่าของแบบนี้ต้อง supply จากที่ไหนอะไรเงี้ยคือเขารู้มากกว่าเราอ่ะเพราะว่าเขาทำเป็นแบบ
ทำมานานทำอยู่แล้ว
เขาทำมาตลาดใช่ทำมาตลอดอะไรเงี้ยคือเราก็เลยแบบ ถ้างั้นก็เป็นสตังค์น่าจะแบบว่าเหมาะที่สุดเพื่อให้เขาแบบ ไปต่อ
นอกจากตรงของพี่บุ๋มแล้วพี่ชม
ช่วยตรงไหนบ้าง
มีช่วยตรงไหนอีกบ้างไหมครับพี่
ก็มีอะค่ะแต่ว่าก็จะเป็นอย่างที่บอกก็คือว่า จริงๆชมว่าทุกที่อะได้หมดนะคะคือชมมองว่า ใครสะดวกแบบไหน สะดวกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเห็น QR ที่ไหนอยากจะสแกนก็สแกนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าเราอยากช่วยเราก็ช่วยได้หมดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็บางทีก็จะมีเป็นเคสที่แบบว่า เหมือนมันมาจากท้องที่จริงๆแล้วเหมือนอย่างที่ชมบอกว่าบางที่เขาอยู่ลึกแล้วเขาอยู่ไกลมากๆแล้วเหมือนเรา เขาไม่มีเสียง เสียงเขาไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามีโอกาสแบบว่ามาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะอยากทำ feel คล้ายๆเวลาเราไปทำแบบวัดป่าทำกฐินวัดป่าแบบ feel อะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่วัดใหญ่แบบอะไรเงี้ยคือมันจะมีท้องที่
เข้าใจได้เข้าใจฮะ
แบบอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็แบบ เขาก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกันค่ะแต่ว่าจริงๆก็ชมเชื่อว่าทุกคน มีจิตที่เป็นกุศล นึกออกไหมคะ มีความตั้งใจที่ดีอะไรเงี้ยคือชมว่าได้หมด
ได้หมด
ทำที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ย
พี่บุ๋มก็บอกว่าแม่ชมก็เป็นห่วงด้วยไม่อยากให้ลงน้ำ
ค่ะ
ไม่ให้
ด้วย
ให้แม่ลุย
ลงน้ำ
พี่บุ๋มบอก
ให้แม่อะไรเงี้ยให้ save ร่างกาย
คือยังไงฮะ
ใช่ไหมไปห้ามพี่บุ๋มไม่ให้ลงน้ำ
ชม
คือจริงๆอะไม่ได้เอาจริงเลยนะ conversation จริงๆคือ ไม่ได้บอกว่า
อย่าลงน้ำนะ
ไม่ใช่คือไม่ได้บอกว่าไม่ประสงค์ออกนามแต่บอกว่าผู้บริจาคประสงค์ให้ประธานมูลนิธิเนี่ย
เออ อ๋อ
นั่งเฉยๆแล้วก็ ไม่ต้องลงน้ำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นับถือความลุยของเขา
ก็ นับถือแต่ไม่สนับสนุน นับถือแต่ไม่สนับสนุนค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าก็ยังแบบตั้งท้อง
ให้ดูแลตัวเอง
ใช่
อยู่ด้วยเนาะ
ใช่เพราะว่าแกก็เป็นระดับ management ได้แล้วนึกออกไหมคะก็ สั่งการเป็นตัวแม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่น่าจะทนไม่ได้
อ่ะแม่ชมแต่อย่างจำนวนตัวเลขล้านหนึ่งคนก็บอกว้าวซ่าสมมงแม่
อ๋อไม่ได้คิดว่าสมมงไม่สมมงไม่อะไรแต่ว่าเราก็คือประเมิน จากสถานการณ์ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ประเมินว่าน่าจะต้องอย่างน่าจะต้องการสิ่งนี้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างแกก็บอกว่าเรือแกพังไปลำนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ประเมินเอาเนาะว่าน่าจะประมาณนี้นี่เราอยากจะช่วยในส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนก็ขอบคุณรู้สึกชื่นชมมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแบบ
ค่ะจริงๆไม่ต้องไปคือ เราส่วนเล็กน้อยมากค่ะจริงๆอย่างที่ชมบอกว่ามันมีคนที่เขาอยู่ในพื้นที่นะตรงนั้นอะไรเงี้ยในจุดที่มันแบบห่างไกลมากๆแล้วเขาแบบว่าช่วยเหลือคนตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ยด้วยแรงกายด้วยแบบทรัพยากรทั้งหมดที่เขามีซึ่งแบบว่ามันไม่ใช่ว่าต้องมาชื่นชมเฉพาะคนที่แบบว่าให้สตังค์อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันเป็น culture ที่ว่าเอ้ย คนที่อยู่ตรงนี้ ออกมาแล้วก็ ให้แล้วก็ต้องไปกดดันคนอื่นว่าจะต้องให้ไม่ให้คือทุกคนมีบริบทชีวิตที่แตกต่างกันนะแล้วก็มี ชมเชื่อว่าทุกคนมันมีความรู้สึกร่วมกัน
ค่ะ
อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะแสดงออกไม่ได้แสดงออกมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากจะให้ใช้ตรงเนี้ยแบบไปเอ้ยต้องไปแบบไปกดดันหรือว่าไปอะไรใครว่าเอ้ยทำไมเธอแบบอยู่เฉยๆหรือว่าแบบอะไรเงี้ย
ค่ะ ใครอยากช่วยก็ช่วยตาม
อยากช่วยก็อยากช่วยก็ใช่
แม่ชมอยากจะส่งกำลังใจยังไงให้แบบทั้งแบบคนเบื้องหลังทั้งผู้ประสบภัยด้วยไหม
ทั้งคน ทั้งอาสา
ค่ะ
คะ
สมัครทั้งคนที่ประสบภัย
ก็ คือจริงๆอะพูดยากคือไม่ค่อยกล้าพูดว่าเป็นกำลังใจเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอะไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยแล้วเขาอาจจะคิดว่าเราอะไม่เข้าใจหรอกไม่รู้สึกหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราอาจจะไม่ได้เข้าใจ 100% ว่ามันเจ็บปวดสูญเสียแบบอะไรยังไงเท่าไหร่แต่ว่าเรามีความรู้สึกร่วมนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นแล้วมันก็มีดาวนิดนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เป็นกำลังใจ <laughs> แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ อยากขอชื่นชมคนที่อยู่ด่านข้างหน้าทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่าเรียกว่าให้หมด ทรัพยากรที่ตัวเองมีทั้งแรงกายแรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เท่าที่ทราบมาเท่าที่มีคนแบบแชร์ให้ฟังอะไรเงี้ยบางพื้นที่ก็หนักมากมีบางครัวเรือนก็เสียชีวิตแบบอะไรเงี้ยมันก็ ค่ะ เป็นกำลังใจ
เห็นบอกว่าครอบครัวของคุณน็อตก็บริจาคหลอดไฟด้วยใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ ไม่ทราบเหมือนกันไม่ทราบ ก็น่าจะมีก็ชมว่า สถานการณ์แบบเนี้ยมันจะค่อนข้างเป็นเรื่องปกติที่เวลามันจะมีติดต่อมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแต่ว่าส่งไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยฉันไม่แน่ใจ
เห็นว่าทางคุณแม่บอกว่าเปิดให้แบบว่าคนเอารถมาขนได้เลยค่ะพี่ชมพอจะรู้ไหมคะ
<laughs> อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะค่ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
คุณผู้ชม
ขอบคุณนะคะ
เปิดหน่อยนะคะ
โทษที